สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์คะ สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดไทยแล้วช้อนไหมคะ
โอ้โห เราใช้ระบบ reversal นะ
ยังไม่มีสัญญาณ
เราระบบ reversal นะ
ไม้ยังคะระบบพี่อ่ะ
ยัง
โอ้ยยังอีกโอ้
แต่แถวนี้ต้องบอกว่าวันนี้ volume ประมาณ หกหมื่น ล้าน เป็น volume ที่น่าพอใจนะ
แบบไหนฮะ
ต้องลางานนะ
วันไหนพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้บริเวณนี้ต้องลางานแล้ว
อ้าวพวกเราลางานเทรดเทรด
ใครได้คงทราบคงคงทราบรหัสว่าลางานคืออะไรนะ
ลางานอ่ะลางานพรุ่งนี้
คืออะไรต้องต้องเออแล้วก็คืนนี้
ช้อนหุ้นหรือเปล่า
กลับไปทำการบ้าน ต้องไปทำการบ้านเหรอ
ทำกันมาโอ้ยตายละ
มันมาจริงๆ
โอ้ มันมาจริงๆ คือวอลลุ่มตอนนี้มันบางลงดีกว่าเมื่อวันจันทร์ที่ลงไปสามสิบจุดใช่ไหมฮะ
มันดีดีดีกว่าละแต่มัน
วันนั้นเจ็ดหมื่น
แต่ถ้าจะจบอ่ะ
ฮะ
มันยังไม่ใช่
มันต้องยังไงถ้าจบ
มัน มันต้องอีกแท่งหนึ่งใหญ่ๆเลย
ถ้าจะจบต้องรออีกแท่งหนึ่งนะ
อีกแท่งใหญ่ๆพวกเนี้ยนะฮะ
อืม
พวกนี้เปิดพันสามแล้วลงไปเลยร้อยจุดอย่างเงี้ย
อืม
จบไปเลย
ก็เหลือพันสอง
ใช่
อืม
แล้วยืนอยู่แถวนั้นนะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่อยขึ้น
อืม อืม
จะจบไหม
นี่ จบ
เออถ้าไม่จบพรุ่งนี้ก็ลบไป
บัวหลวง บัวหลวงเขาบอกไม่จบนะพี่นิพนธ์เมื่อกี้คุย
แล้วก็ rebound ไปเลยไปจบไหม
คุยกับบัวหลวงเขาบอกไม่จบ
เออไม่จบก็ลงไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็ลงไปวันละยี่สิบสามสิบก็ลงไปเรื่อยๆลงไปหลุดพันเนี่ยลงไปเรื่อยๆจะจบไหม
ค่ะ <laughs>
<laughs> จะจบหรือไม่จบละ
อ่ะเดี๋ยวไปดูกราฟที่พี่นิพนธ์พูดถึงนะ
ใช่
ขออนุญาตเข้าไปดูกราฟก่อนนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนิดหนึ่งว่ากระโดดเมื่อเช้าลงตุ๊บลงมาสำหรับท่านที่ไม่รู้จะบอกยังไงไม่รู้จะคิดยังไงก็มาดูกราฟกันตอบกันแล้วกันอ่ะเห็นแล้วพี่นิพนธ์คะ
ใช่ ครับ
รายละเอียดของกราฟที่พูดถึงเป็นแท่งกระโดดลงมา
คือเราไม่ไม่คิดว่าตรงนี้มันไม่ใช่เวลาที่ตื่นตระหนกที่จะมาขายหุ้นอะไรนะฮะ
โอ้มันไม่ตกใจแล้วมัน
เพราะเราก็ให้ขายมาตั้งแต่ข้างบนแล้วนะฮะ
ดาชาด้านแล้ว ฮะ
แล้วทุกจุดสำคัญหนึ่งสี่เก้าเจ็ดอะไรเราก็บอกมันหลุดแล้วนี้มันก็ต้องขายแล้วนะฮะ
เออไม่ต้องพูดนะไม่ต้องพูดมาพูดตรงนี้ทำไมอ่ะ
คราวนี้ คราวนี้เนี่ยมันก็ตอนนี้ก็ไม่ต้องไปตื่นตระหนกตกใจอะไร
ค่ะ
นะฮะก็คือรอซื้อนะฮะ
อืม
เราซื้อเราก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่เราคาดว่าแนวรับพันสองเนี่ยหนึ่งสองศูนย์ห้าเนี่ยเป็นแนวรับที่น่าจะแข็งแกร่ง
ค่ะค่ะ แข็ง ค่ะ
ไม่เกิดการ rebound ได้นะฮะ
ฮ่าฮ่า
ครับ rebound ได้ก็สองร้อยจุดสามร้อยจุดเลยเนี่ยนะ
หนึ่งสองห้าศูนย์หรือหนึ่งสองศูนย์ห้า
หนึ่งสองศูนย์ห้า
โอ้ยแหมแหมเนอะ
คือคืออย่างเงี้ยมันมี gap อยู่ที่หนึ่งสองสองสี่อ่ะ
จริงอะ
เออใช่ อันนี้มันก็ต้องดูวิธีลงของวันพรุ่งนี้อีก
<laughs> วิธีลงวันพรุ่งนี้ต้องมีวิธีอะไรคะ
ว่าลงยังไงไม่ใช่ว่ากระโดดลงไปกระโดดลงไปอย่างนี้ก็ไม่จบ
ถ้ากระโดดลงไปจะไม่จบ
ไม่จบฮะ
ต้องต้องลงแบบไหน
ต้องเปิดพันสี่อ่ะ
เปิดฮะ
เปิดพันสามอ่ะแล้วลงไปอ่ะ
เปิดพันสามแล้วลงไป
เออแล้วก็ ค่อยๆลงไปอ่ะ
ลงลงไป
ลงเป็นแท่งแดงๆเลยใหญ่ๆอ่ะ
แท่งแดงแดงใหญ่ๆ
นะ ซึ่งจะทำได้ปะล่ะ
ใครจะทำล่ะ
คือมันเป็นการลงลักษณะแบบว่าคนกลัวหนีตายอ่ะ เออต้องลงแบบนั้นนะ
ไม่มีใครหนีใครจะมีหุ้นมาขายขนาดนี้นะ
เอาแล้วใครขายเนี่ย
โอ้พวกเรารับสิ เราไม่ได้ขาย
ที่ที่ผมบอกว่า บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องตกใจเนี่ยเพราะว่าคนที่ซื้อเนี่ยเป็นรายย่อย ซื้ออยู่เจ้าเดียวไม่ตกใจอยู่แล้วนะ
อืม เออเพราะแหม
เออเพราะนั้นเราเราคุยกับรายย่อยอยู่รายย่อยเขาไม่ตกใจนะคนที่ขายวันนี้ก็เป็น
อืม
สถาบันนะฮะ
ต่างชาติ
ต่างชาติสถาบันนะ
เอ้เมื่อเช้านี่เอ่อสุทธิขายนี่ใครฮะ ตอนเที่ยงอ่ะ
เราไม่เคยดูกลางวันนะ
อ๋อเหรอฮะ
เราไม่เคยเชื่อตัวเลขพวกนี้นะฮะ
อ๋ออ๋อต้องมาดูตอนเย็นนะคะ
อ่าดูตอนเย็นแล้วก็ตัดสินใจทำรายการนะฮะ
ค่ะค่ะ
ระหว่างวันเราไม่ดูฮะเราเราเราไม่เก็งกำไรขนาดนั้นนะฮะ
ตัวมูลค่าการซื้อขายใช่ไหมฮะ
ก็เราไม่ดูเลยนะฮะเราดูเทคนิค
อืม
ดูเทคนิคมูลค่าซื้อขายแล้วจะดูว่ามันเป็นตูดหรือเป็นหัว
ค่ะค่ะ ตอนนี้ตอนนี้ยังยังหลุดตูดอยู่ปะ
ก็อยู่ในสภาพที่สามารถที่จะเป็นตูดได้
<laughs> จุดต่ำนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวหาว่า
ใช่เป็นจุดต่ำได้นะฮะ
ไม่หยาบคาย
แต่ผมไม่ได้ไม่ถึงว่าตรงนี้นะ
ค่ะ
หมายถึงว่าถ้าสร้างรูปแบบแบบเนี้ย
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นได้
โอเค
นะครับคือคือวันนี้น่ารู้สึกสบายใจขึ้นว่ามันใกล้ bottom
แต่มีการเปิดแก๊ปอย่างนี้
มันไม่ได้ห่างไกล bottom มากนะฮะ
เหรอ
วันนี้นะถ้าดูตรงนี้นะ
เขาบอกต้องย้อนไปตรงนี้ที่ระดับช่วง time frame ปี สองพันสิบเอ็ด มั้ง สองพันสิบสาม
อ่าใช่
ค่ะ
ก็ตรงนั้นฮะหนึ่งพันสองร้อยสี่ตอนจบที่สี่นะฮะ
อ่าสองพันสิบสาม
นะฮะแถวนั้นนะฮะ
ช่วงเวลานั้นนะคะ
หนึ่งพันหนึ่งพันสองร้อยห้าตัวเลขนะฮะ
ค่ะนะ สองพันสิบสาม
แถวนั้น
นะคุณผู้ชมลองลองตามท่านที่ตามเทคนิคเขาจะเห็นภาพนะคะ ส่วนพวกเราเองที่แบบเอ๊ะมันจะขนาดไหนก็ขนาดนั้นแหละ
ขนาดนั้นแล้วก็การขึ้นมาก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะขึ้นไปสวรรค์นะฮะ
ค่ะ
ขึ้นมาก็ตั้งหลักแล้วกันว่ามีอยู่คือลงไปเนี่ยคนติดหุ้นเนี่ยผมก็ไม่แนะนำว่าให้ไปซื้อเฉลี่ยนะ
ค่ะ
ผมแนะนำว่าให้คุณวางแผนที่มันขึ้นมาพันสี่พันอะไรเนี่ยพันสี่พันห้าเลยให้คุณขายหุ้นอ่ะ เพราะเพราะสุดท้ายมันหลุดพันอยู่แล้วนะฮะไม่รู้เมื่อไหร่นะฮะอีกสักสองปีครึ่งเอาว่าถ้าไม่หลุดพันสองเนี่ยจะอยู่ตรงพันสองพันสองพันห้าพันสองพันสี่เลยเนี่ยนะ
อืม อืมอืม
อีกอีกประมาณเป็นปีๆอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
จะไม่หลุดลงไปเลยนะฮะ
จริงๆ ถ้าอยากมีโอกาสจะคุยกับพี่นิพนธ์เยอะแต่ว่าเมื่อวันก่อนก็เยอะละ ทีนี้ในส่วนของหุ้นนะฮะพี่นิพนธ์